สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ เรายังต่อในเรื่องของทศนิยม มาทบทวนการอ่านกันก่อนนะคะจำนวนนี้ สองจุดเก้า เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง จำนวนถัดไป สิบสองจุดสี่เจ็ด เป็นจำนวนที่มีทศนิยมสองตำแหน่ง สิบห้าจุดหนึ่งสามแปด เป็นจำนวนที่มีทศนิยมสามตำแหน่ง ตัวเลขหลังจุด ตัวที่หนึ่งเราเรียกทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ตัวที่สองเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่สอง ตัวเลขตัวที่สามเรียกว่าทศนิยมตำแหน่งที่ สาม นะเลขหน้าจุดเราเรียนกันมาแล้วเป็นเรื่องของตามค่าประจำหลัก ซึ่งเราอ่านแล้วก็เขียนกันมาแล้ว ทีนี้วันนี้เนื้อหาที่เราจะมาพูดคือเรื่องของหลัก ค่าประจำหลักค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของทศนิยมแต่ละตำแหน่ง นะคะ อย่างจำนวนนี้เราเรียนมาแล้วอย่างหลักพันค่าประจำหลักคือ หนึ่งพัน หลักร้อยค่าประจำหลักคือหนึ่งร้อยหลักสิบค่าประจำหลักคือสิบหลักหน่วยค่าประจำหลักคือหนึ่งหลังจุดไปนะคะตำแหน่งที่หนึ่งเราเรียกว่าหลักส่วนสิบมีค่าคือเศษหนึ่งส่วนสิบหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวเลขโดดตัวที่สองเรียกว่าหลักส่วนร้อยคือเศษหนึ่งส่วนหนึ่งร้อยหรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตัวเลขโดดตัวที่สามคือหลักส่วนพันก็คือเศษหนึ่งส่วนพันหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือค่าประจำหลักของทศนิยมสามตำแหน่ง เช่น ครูมีจำนวนมาให้อ่านว่า แปดร้อยสิบหกจุดสี่เก้าเจ็ด แปด เป็นจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยมีค่า แปดร้อย หนึ่ง อยู่ในหลักสิบมีค่า สิบ หก อยู่ในหลักหน่วยมีค่า หก สี่ อยู่ในหลักส่วนสิบมีค่า ศูนย์จุดสี่ เก้า อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า เจ็ด อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด จาก ทศนิยมจำนวนที่เป็นทศนิยมคือ แปดร้อยสิบหกจุดสี่เจ็ด แล้วเราได้บอกค่าประจำหลักของแต่ละจำนวนมา เราสามารถนำมาเขียนในรูปของ การกระจายได้ นะคะ ก็คือ แปดร้อยสิบหกจุดสี่เก้าเจ็ด เขียนในรูปการกระจายโดยเขียนโดยใช้การบวกก็คือ แปดร้อย บวกด้วย สิบ บวกด้วย หก บวกด้วย ศูนย์จุดสี่ บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้เป็นวิธีการเขียนในรูปกระจายของทศนิยม ดังนั้นเนื้อหาที่เราพูดในวันนี้ ก็เป็นที่มาของแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ หรือได้ฝึกปฏิบัติในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสี่ คือคำสั่งแรกเนี่ยให้นักเรียนเติมคำตอบและเขียนในรูปกระจาย ซึ่งมีด้วยกันสองคำสั่ง นะบอกจำนวนหลักกับรูปกระจาย ส่วนใบงานใบที่สองให้นักเรียนบอกเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ว่าอยู่ในหลักใดมีค่าเท่าไหร่ และคำสั่งนี้มีอีกหนึ่งคำสั่งคือจะมีข้อความที่เขียนเป็นคำอ่านมาให้ แล้วให้นักเรียนนำข้อความนี้มาเขียนเป็นทศนิยม หวังว่านักเรียนคงทำได้ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจย้อนกลับไป ศึกษาในแบบเรียนหน้าหกสิบ หน้าเจ็ดสิบและหน้าเจ็ดสิบเอ็ดได้อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ